สวัสดีครับ ผมพีทนะครับ จากเพจตามผมลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปมุมมองของเซตที่ผมให้เมื่อวานกันหน่อยนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ ก็คือเซตของวันที่ 19 มกรานะว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ ตามทฤษฎีElliott Wave แล้วก็ มุมมองของเซตในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 20 มกรานะครับ ว่ามีมุมมองอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ วันนี้ทิศทางในการมอง ขึ้นหรือว่า rebound ต่อคือถูกต้องนะครับ ราคาคือยืนแนว gap ที่ผมให้ไว้แล้วก็ เป็นแนว call หรือแนว รองที่ผมให้คือหากราคายืนได้เราให้ follow ไปลุ้นไปขาย target ด้านบนวันนี้ทิศทาง แล้วก็จังหวะเทรดคือค่อนข้างถูกต้องแม่นยำนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าได้คือน่าจะเป็นไปตามแผนที่ให้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ที่ช่องทาง Facebook Fanpage ก็คือเพจชื่อว่าเพจตามผมลงทุนนะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือช่องทาง YouTube นะครับ ก็คือเปิด กดที่ YouTube นะครับ แล้วกดค้นหานะครับคำว่าค้นหาแล้วพิมพ์คำว่าตามผมลงทุนนะแล้วก็สามารถกดกระดิ่งกดติดตาม ได้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของเนื้อหา ของทางเพจหรือว่าทาง YouTube เนี่ยก็จะมีมุมมองของ TFEX ทองคำแล้วก็มุมมองของเซ็ตแล้วก็มุมมองของหุ้นรายตัวนะครับ อนาคตก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็จะทำตัว DW หังเสงเพิ่มเข้าไปให้ด้วยนะครับเผื่อว่าพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ จะนำไปปรับใช้ประยุกต์ เพื่อใช้ในการเทรด ของตนเองได้ที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็นะครับ ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเปิดพอร์ตกับทางเพจนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะมี service บริการมากมายก็คือ LINE แจ้งเตือนมุมมองแบบอัปเดตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ service ต่างๆของทางทีมงานอาจารย์จิมอาจารย์บอย DW นะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปแผนของเมื่อวานกันเลยครับ เมื่อวานนะครับผมก็ได้บอกว่าราคาเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งต่อนะไปหา target 1516 1521 หรือ 1532 1538 นะครับ ปรากฏว่าวันนี้ราคาคือมาหาแค่เป้าแรกนะครับ เปิดมาวันนี้ก็คือราคาเปิดโดดเลยนะครับ ก็คือไปยืน <coughs> แนว gap แนว key กรอบบนที่ผมให้ไว้นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะ เปิดไปที่ประมาณ 1518 1520 ประมาณนี้ครับ ก็เป็นแนวในคลิปที่เมื่อวานที่ผมบอกว่าหากราคาเปิดมาทดสอบ ด้านบนเนี่ย ถ้าเกิดว่าราคาจะลงต่อเนี่ย ก็คือไม่ควรจะลีลา ก็คือควรจะลงเลยนะครับ วันนี้ราคาคือเปิดขึ้นไปแล้วก็ยืน เลี้ยงตัวอยู่ได้นะครับ ก็คือเป็นจังหวะ คอที่ผมให้นะครับ หากราคายืนเหนือแนว คีย์กรอบบนได้ก็เป็นจังหวะที่น่าสนใจในการคอเพื่อไปลุ้นหา target ด้านบนตรงนี้ครับ แต่วันนี้ราคาไปไม่ถึงเป้านะ 1532 1537 นะครับ ราคาไปได้ประมาณ 1528 นะครับ ตัวเซ็ตนะครับส่วนตัวฟิวเจอร์ไปได้แรงกว่านะครับ แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยคือออกอาการหนักกว่า คือ โดนขายทิ้งลงมา น่าจะทำ low ใหม่นะครับ แต่ว่าตัวเซ็ตเนี่ย ยังไม่เสียทรงนะครับ แต่ว่าตัวฟิวเจอร์มันเสียทรง ถ้าเป็นมุมมองแบบนี้ผม ก็คือก็ดูยากว่าจะ พรุ่งนี้จะไปตามไหนแต่ว่าผมอิงถ้าดูจากเซ็ตเนี่ยราคาก็ยังไม่ได้เสียทรงในจังหวะขึ้นอะไรแต่ว่าตัวฟิวเจอร์เนี่ยอาจจะเสียทรงในการขึ้นมาแล้วแต่ว่าชุดที่ดีดมาเนี่ยผมว่ามองว่ายังไม่จบนะครับในส่วนของตัวเซ็ตแล้วก็ฟิวเจอร์นะครับมีโอกาสที่จะ ยังเด้งขึ้นต่อได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขเพิ่มเติมของวันนี้กันนะครับ ก็ใครเข้าไปในนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 5 6 7 จุดนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของมุมมองเนี่ยก็คือยังคงเป็น มุมมองคล้ายๆเดิมจากเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นมุมมองเมื่อวานนะครับที่ผมให้ อันนี้ก็คือพูดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแผนของวันพรุ่งนี้กันเลยครับวันที่ 20 นะครับ พรุ่งนี้นะครับผมก็มองว่าราคาเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นต่อนะไปหา target 1534 1540 นะครับหรือ 1549 1555 นะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับก็คือ แนว gap เดิมนะที่เปิดโดดมาเนี่ยไม่ควรที่จะหลุดนะครับ ก็คือตรงนี้ลงมาทดสอบแล้วพรุ่งนี้ถ้าจะให้ดีก็คือ ราคาก็ควรจะขึ้นเลยอาจจะเปิดโดดขึ้นไปเลยครับเพื่อจะไปเล่นเป้าด้านบนแต่ราคายึกยักยึกยักเนี่ยก็ระวังนะราคาอาจจะ พักตัวลึกนะครับเพื่อขึ้นต่อทีเนี้ยถ้าพักตัวลึกเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ แนวต้านด้านบนก็จะยากแหละ อันนี้ก็จะกลับมาเป็นฝั่ง short หรือว่าฝั่ง put เนี่ยจะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่านี่ยังเป็นจังหวะในการเล่น รอบในการเล่น rebound หรือว่าเด้งนะครับ ไม่ใช่จังหวะในการที่จะลองจะ hold position แต่ถ้าเกิดว่าเข้าสู่เคส wave 4ขึ้น wave 5เนี่ย ถ้าใครเล่นตามมุมมองนั้นอยู่เนี่ยก็สามารถ hold position เพื่อลุ้น new high บอกเป็นของ wave 5ได้คือหมายความว่าชุดเนี่ย ก็คือปรับจบชุดไปแล้วนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น wave 3นะอันนี้ก็เป็น wave 4หรือว่า x นะครับ4หรือว่า x แล้วก็ ขึ้น wave 5นะคนที่ลุ้นขึ้น wave 5นะครับ คือลุ้นทำกำไร new high นะครับ ก็มีโอกาสอยู่นะมุมมองนี้อันนี้เป็นเคสที่มองขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมให้เป็น น้ำหนักของเคสแฟตก็คือเป็นมุมมองของการมองลงมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูแผนที่ผมให้กันเลยครับ อันนี้เป็นมุมมองแฟตที่ผมให้นะครับก็คือแผนของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือมองว่าราคาจะเด้งต่อนะโดยมีเงื่อนไขราคาไม่ควรย่อหลุดแนว นี้ครับ1518 1520ก็คือแนวแก็บที่เปิดมาวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดในราคาอาจจะลงมาหาแนวรับด้านล่างก็คือ1508 1512ได้นะครับหรือว่าต่ำกว่านะครับ ระวังนะว่าชุดนี้อาจจะเด้งจบแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุดแนวแกปเนี่ยก็มีลุ้นที่จะไปหา target ด้านบนนะก็คือ 1534 1539นะประมาณนี้ แล้วก็ถ้ายืนได้เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนได้นะครับ ก็คือ 1549 1554 แต่ว่าผมให้น้ำหนักแนว 1534 1540เนี่ยแนวนี้น่าจะเป็นแนวสำคัญนะครับ สำหรับ โมเมนตัมนะแต่ก็ยังมีโอกาสครับที่จะ retest ลึก แล้วก็ปรับทิ้งตัวลงมาก็ได้ครับ สำหรับขา put หรือขา short เนี่ยก็หาจังหวะ เก็บที่ 2 แนวนี้ได้นะครับ เพื่อลุ้นเล่นขา C ถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองแฟดจริงๆนะครับเคสนี้ถ้าเป็นมุมมอง C ของแฟดจริงๆ ก็คือถ้าเคสนี้จะเป็นลง เดี๋ยวผมให้มุมมองเคสแรกก่อนนะมาดูที่ผมเขียนก่อน อันเดิมก็คือเคสแรกก็คือมุมมองของ ภาพระยะสั้นก็คือ wave 4อันนี้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพื่อคนที่จะลุ้นขึ้น wave 5นะครับกรณีที่ wave 4จบ นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือเล่นตามมุมมองที่ผมให้คือ wave 2ยังไม่จบ กำลังลงขา C ของ flat ของ wave 2นะครับ C of B นะครับ ก็คือเงื่อนไขตอนนี้ wave 1น้อยหรือ A เนี่ยน่าจะจบแล้วกำลังอยู่ในการปรับ wave 2หรือ B นะครับอยู่ที่ว่า ปรับในรูปแบบไหนนะครับ ก็คือตรงนี้ อันเนี้ยจบไปแล้วนะจุด segment เนี้ยน่าจะจบไปแล้วท่อนเนี้ยทั้งท่อนเนี้ยจบไปแล้วราคา confirm แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ใน segment นะ segment นี้ที่2เนี้ยอยู่ที่ว่าปรับในรูปแบบไหนนะ อาจจะเป็นตัว ซิกแซกก็ได้หรือว่าแฟตก็ได้นะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ อันนี้อาจจะเป็นซิกแซกก็คืออาจเด้งปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นแฟตก็คือปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ลงอีกทีก็ได้นะครับ ก็คือแฟตก็จะมีหลาด3นะครับ หรืออาจจะเป็น triangle นะครับ ก็ได้นะครับ ที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ถ้าเป็น triangle ก็จะประมาณนี้ A B C D E ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงต่อ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า wave 2หรือว่า B เนี่ยจะปรับลึกขนาดไหนนะครับ เพื่อลุ้นขาย เป้าด้านล่างนะครับ ทั้ง2แนวนะครับสำหรับฝั่ง ใครที่ไม่มีของก็คือจะรอ put นะครับ ก็คือพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าราคาเปิด ไม่ได้ไปไหนเนี่ย อันนี้ก็คือจะเทรดยากนะ เพราะว่า ราคาอาจจะออกข้าง แต่ถ้าเกิดว่าราคาเรียกไปชนด้านบนเลยปึ๋งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสที่แนวเนี้ย น่าจะยังไม่ผ่านเราจะได้ลุ้นการ short สั้นๆได้ครับ หรือว่า put สั้นๆได้ครับ ก็คือแนวนี้ เป็นแนวสำคัญเพื่อลุ้นอาจจะขายระยะสั้นหรืออาจจะได้ถึงเป้า ที่ให้ไว้เลยก็ได้1508 1512อาจจะขึ้นไปชนแล้วก็จบเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปแล้วเกิดว่ายึกยักยึกยักยืนได้เนี่ยอาจจะไปหาเป้าด้านบนได้อีก แต่ว่าแนวนี้ไม่ควรจะผ่านแล้ว ที่1549 1554เนี่ย เพราะถ้าผ่านแนวนี้เนี่ยแต่ว่าก็เป็นจุดเข้าที่คุ้มเพราะว่า cut ก็คือ high เดิมตรงนี้เองนะครับ ในส่วนของคนที่จะรอเล่นฝั่ง call นะครับ ถ้าฝั่ง call ก็คือรอดูในส่วนของ แนวรับนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเลือกที่จะย่อมาก่อนเนี่ย สมมติเปิดโดดลงมานะครับพรุ่งนี้ เปิดทิ้งตัวลงมาตาม TFEX ที่ทิ้งมาท้ายตลาด ลงมาที่แนวรับนี้ อันนี้ก็ต้องระวังนะว่าราคาเนี่ย อาจจะเป็นการจบชุดใหม่ แต่ก็ ใครรับความเสี่ยงได้ครับเพราะจุด cut มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ประมาณ 1,503 เองนะครับ เสี่ยงซื้อพิจารณาซื้อฝั่ง call นะครับ ไปลุ้นขายเป้าด้านบนนะครับ risk reward ค่อนข้างคุ้มก็คือ 1534 1539 นี่ยังมีโอกาสไปถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาหลุด 1503 เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะ put ที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ ลุ้นขายเป้าระยะสั้นนะ1493 1496 หรือต่ำกว่านะครับสำหรับฝั่ง put นะครับถ้าราคาหลุดแนวนี้ก็คืออาจจะเป็นการยืนยันว่าชุดที่เด้งมาเนี่ยจบแล้วนะครับ มุมมองในการเทรดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ